สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมานะคะ เป็นสวนพุทราค่ะ เดี๋ยวให้เจ้าของสวนแนะนำด้วยค่ะ
ครับทิดเลืองครับ สวน อยู่บ้านฝาผนังครับ อำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมาครับ
ค่ะ
โคราชบ้านเราครับ
พุทราปลูกพุทราพันธุ์อะไรคะ
จะเน้นสามรสแสงทองครับส่วนมากเลยนะครับ
ค่ะ ทั้งหมดกี่ไร่
ทั้งหมด4ไร่ครับประมาณ4ไร่400ต้นครับ
พุทรากี่ปีแล้วคะ
จะเข้าปีที่8แล้วครับ
เข้าปีที่8แล้ว
ครับ
เข้าปีที่8แล้วทีเนี้ย จุดเริ่มต้นที่เราเข้ามาหา คุณบุญเลียงนะ
ครับ
ในชื่อ จริง คุณบุญเลียงเนี่ยเขาทำพุทรามา8ปี8ปีแล้วที่เนี่ยก่อนที่จะมาเจอทีมเกษตรมือทองของเราเนี่ย ก่อนหน้านั้นเจอปัญหาอะไรบ้างในการที่ทำพุทรา
คือแต่ก่อนใช้ยาตามตลาดนะครับ คือมันถูกจริงครับ แต่ เอาไม่ค่อยอยู่ครับ
ก็คือใช้ยาตามท้องตลาด
ครับ
เราไปซื้อคือพูดตรงว่าไม่มีใครแนะนำ
ครับ ครับ
ใช้ถูกที่ถูกทางถูกจังหวะถูกช่วง
ครับ
ก็คือเราก็ไม่ได้ว่านั่นคือ
อ่า
ไปซื้อแล้วเป็นนู่นเป็นนี่
ครับแ
เขาก็จัด
บบใช้แบบตามมีตามเกิด กันบ้านเฮาก็สิว่าแบบ
งูปลาปลาว่ะ
ครับงมๆเซาๆไปจั่งซี้ <chuckles>
งงๆเศร้าๆไปก็จะ <laughs> งงๆเศร้าๆไปบ่รู้เรื่องยัง
ครับ
บางครั้งวินิจฉัยโรคผิดไปบอกร้านขายยาว่าสมมุติมันเป็นเพี้ยแป้งก็จะบอกว่าเป็นเพี้ยไฟใช่ไหม
ครับ
ทางร้านเขาก็จะจัดยาผิดให้แต่ว่าพอเราเจอ ทีมเกษตรมือทองเป็นไงมั่ง
ก็ คือมีแบบอาจารย์แล้วก็นักวิชาการให้คำแนะนำดีนะบริษัทนี้ผมว่า ก็โอเคครับ
บริษัทอะไรคะ
ยูนิไลท์ครับ
ยูนิไลท์ผลิตภัณฑ์เราก็ใช้ขอ
ของยูนิไลท์ครับ
งยูนิไลท์อาเค
ครับ
ทำพุทรามา8ปี
ครับ
ใช้ผลิตภัณฑ์ของยูนิไลท์กี่ปีแล้ว
ปีนี้จะเป็นปีที่6แล้วครับ
ปีที่6เหรออ๋อตอนนั้นเราเข้ามา คุณบุญเลียงปลูกพุทราได้2ปีใช่ไหมตอนพี่เข้ามากับอาจารย์นุกนะ
ครับ
2ปีอ๋อน่าจะนั่นแหละใช่ช่วงนั้นยังไม่ได้เข้ามาแต่ว่ามีการส่งสินค้าให้กันโอเคได้มา พาพี่ไปชมสวนหน่อย
ครับ ครับ
มาตามมามือกล้องตามมา
ครับพื้นที่ลาดชันใหญ่ระวัง <chuckles> ระวังลื่นครับ
<laughs> ระวัง
<chuckles>
อันนี้เป็นไอโซนเนี้ยเป็นโซนพุทรา8ปีเหรอ
อ๋อไม่ใช่ครับ
อันนี้ปลูกใหม่
อันนี้คือเพิ่งจะเข้าปีที่4
เข้าปีที่4ตอนที่พี่มาตอนนั้นตรงนี้มียังไม่มีเนาะ
โซนนี้ อ๋อ
มีแล้วแต่ต้นเล็ก
ครับ
พี่จำได้ว่ามีแล้วมี
อ่า
ต้นเล็กอันนี้เข้าปีที่4แล้วใช่ไหม
ครับ
เข้าปีที่4แล้วเราตัดแต่งกิ่งทำเสาเดือนไหน โซนเนี้ย
โซนนี้ผมตัดประมาณ 14 กุมภาครับ วันวาเลนไทน์
14 กุมภาวันวาเลนไทน์
<laughs>
<laughs> สุดยอดมากเลยโอเคอันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้น่าจะเป็น
อะไรเอ่ย
พุทรา50ครับ
อ๋อพุทรา50เราปลูกไว้เพื่อ
ผสมเกสรครับ
อะไรคะผสมเกสรไงครับเพื่อนๆ
ครับ
อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆนิดนึงว่าพุทรา50ปลูกเพื่อผสมไว้ผสมเกสร
เกสร ครับ
เดี๋ยวเดินไปเราก็จะเจอพุทราแดงแดงอินเดียใช่ไหม
ครับ
<laughs> โอเคตามมาเพื่อนๆทีเนี้ย จากที่ เราใช้ยาท้องตลาดแล้วเป็นไงรายได้ ก่อนหน้านั้นที่ใช้ยาท้องตลาดทั่วไป4 ไร่ตอนนั้นกี่ไร่นะ
ตอนนั้น เป็นโซนข้างบนนะครับโซนข้างบน
ที่ยังไม่เกี่ยวกับโซนนี้4 ปี
ครับ
ครับได้ ไร่เท่าไหร่
รายได้นี้ เฉลี่ยไม่ได้เลยครับ
ในช่วงที่ใช้ยาท้องตลาด
นั่นแหละครับอยู่ประมาณ ไม่คุ้มอะครับไม่คุ้มเลยแหละ
ไม่คุ้มกับการลงทุน
ครับไม่คุ้มกับการลงทุนคือมันเอาไม่อยู่ครับ ราคาถูกก็จริงครับ แต่รู้สึกว่า มันใช้ปริมาณที่เยอะด้วย ตามท้องตลาด
ใช้ประมาณที่เยอะแล้วก็เอาโรคเอาแมลงไม่อยู่
ครับ
ที่เนี่ย เห็นว่าปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว รู้จักกับ
แชร์ให้
ใช้ของ
ท่านเพื่อนๆ
ยูนิไลท์นะครับ ปีที่แล้วน่าจะ200,000บวกนะครับ
200,000 บวก
ครับประมาณ400ต้นเนี่ย
400 ต้นนั้นก็200,000 บวก400 ต้นเนี่ย ค่าลงทุน เรื่องปุ๋ยเรื่องยา
ปุ๋ยยานะครับปุ๋ยยาก็อยู่ประมาณ30,000ครับ ต่อปีครับ
30,000 ต่อปีมีปัญหาเรื่องโรคแมลงไหม
ครับ โรคแมลง มันก็มีบ้างครับแต่เอาอยู่นะ ใช้ของยูนิไลท์อ่ะ
ของเราเป็นพุทรากลางมุ้งไหม
อ๋อไม่ได้กลางครับเป็นแบบ
เป็นโอเพนเป็นเปิด
ครับเปิดแบบ
ค่ะ
โล่งเลยครับ
ค่ะ
ธรรมชาติ
ค่ะโอเคค่ะน้องมูเลียงในก่อนหน้าที่เราจะตัดแต่งทำสาวต่อเนี่ยเรามีการวางแผนในการฉีดมีการฉีดล้างแปลงไหม
ผม
ปลูกพุทราพันธุ์อะไรคะ
จะเน้นสามรสแสงทองครับส่วนมากเลยนะครับ
ค่ะทั้งหมดกี่ไร่
ทั้งหมด4ไร่ครับประมาณ4ไร่400ต้นครับ
พุทรากี่ปีแล้วคะ
จะเข้าปีที่8แล้วครับ
เข้าปีที่8แล้ว
ครับ
เข้าปีที่8แล้วทีเนี้ย จุดเริ่มต้นที่เราเข้ามาหา คุณบุญเลียงนะ
ครับ
ในชื่อ จริง คุณบุญเลียงเนี่ยเขาทำพุทรามา8 ปี8 ปีแล้วที่เนี่ยก่อนที่จะมาเจอทีมเกษตรมือทองก่อนหน้านั้นเจอปัญหาอะไรบ้างในการที่ทำพุทรา
คือแต่ก่อนใช้ยาตามตลาดนะครับ คือมันถูกจริงครับ แต่ เอาไม่ค่อยอยู่อะครับ
ก็คือใช้ ยาตามท้องตลาด
ครับ
เราไปซื้อคือพูดตรงว่าไม่มีใครแนะนำ
ครับ ครับ
ใช้ถูกที่ถูกทางถูกจังหวะถูกช่วง
ครับ
ก็คือเราก็ไม่ได้ว่านั่นคือ
อา
ไปซื้อแล้วเป็นนู่นเป็นนี่
ครับ แบบใช้แบบตามมีตามเกิด
เขาก็จัด
คันบ้านเราก็สิว่าแบบ
งูปลาปลาว่ะ
ครับ งมๆเซาๆไปจั่งซี้ <chuckles>
งงๆเศร้าๆไปก็จะ <laughs> งงๆเศร้าๆไปบ่รู้เรื่องยัง
ครับ
บางครั้งวินิจฉัยโรคผิดไปบอกร้านขายยาว่าสมมติมันเป็นเพี้ยแป้งก็จะบอกว่าเป็นเพี้ยไฟใช่ไหม
ครับ
ทางร้านเขาก็จะจัดยาผิดให้แต่ว่าพอเราเจอ ทีมเกษตรมือทองเป็นไงมั่ง
ก็ คือมีแบบอาจารย์แล้วก็นักวิชาการให้คำแนะนำดีนะ บริษัทนี้ผมว่า ก็โอเคครับ
บริษัทอะไรคะ
ยูนิไลฟ์ครับ
ยูนิไลท์ผลิตภัณฑ์เราก็ใช้ขอ
ของยูนิไลฟ์ครับ
งยูนิไลท์อาเค
ครับ
ทำพุทรามา8 ปี
ครับ
ใช้ผลิตภัณฑ์ของยูนิไลท์กี่ปีแล้ว
ปีนี้จะเป็นปีที่ 6 แล้วครับ
ปีที่6เหรออ๋อตอนนั้นเราเข้ามา คุณบุญเลียงปลูกพุทราได้2 ปีใช่ไหมตอนพี่เข้ามากับอาจารย์นุกนะ
ครับ
2 ปีอ๋อน่าจะนั่นแหละใช่ช่วงนั้นยังไม่ได้เข้ามาแต่ว่ามีการส่งสินค้าให้กันโอเคได้มา พาพี่ไปชมสวนหน่อย
ครับ ครับ
มาตามมามือกล้องตามมา
ครับ พื้นที่ลาดชันเอื้อยระวัง <chuckles> ระวังลื่นครับ
<laughs> ระวัง
<chuckles>
อันนี้เป็นไอโซนเนี้ยเป็นโซนพุทรา8 ปีเหรอ
อ๋อ ไม่ใช่ครับ
อันนี้ปลูกใหม่
อันนี้คือเพิ่งจะเข้าปีที่ 4
เข้าปีที่4ตอนที่พี่มาตอนนั้นตรงนี้มียังไม่มีเนาะ
โซนนี้ อ๋อ
มีแล้วแต่ต้นเล็ก
ครับ
พี่จำได้ว่ามีแล้วมี
อา
ต้นเล็กอันนี้เข้าปีที่4แล้วใช่ไหม
ครับ
เข้าปีที่4แล้วเราตัดแต่งกิ่งทำเสาเดือนไหน โซนเนี้ย
อัน โซนนี้ผมตัด ประมาณ 14 กุมภาครับ วันวาเลนไทน์
14 กุมภาวันวาเลนไท
<chuckles>
น์ <laughs> สุดยอดมากเลยโอเคอันนี้อะไรเอ่ย
อะ อันนี้น่าจะเป็น
อะไรเอ่ย
พุทรา 50 ครับ
อ๋อพุทรา50เราปลูกไว้เพื่อ
ผสมเกสรครับ
อะไรคะผสมเกสรไงครับเพื่อนๆ
ครับ
อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆนิดนึงว่าพุทรา50ปลูกเพื่อผสมไว้ผสมเกสร
เกสร ครับ
เดี๋ยวเดินไปเราก็จะเจอพุทราแดงแดงอินเดียใช่ไหม
ครับ
<laughs> โอเคตามมาเพื่อนๆทีเนี้ย จากที่ เราใช้ยาท้องตลาดแล้วเป็นไงรายได้ ก่อนหน้านั้นที่ใช้ยาท้องตลาดทั่วไป4 ไร่ตอนนั้นกี่ไร่นะ
ตอนนั้น เป็นโซนข้างบนนะครับโซนข้างบน
ที่ยังไม่เกี่ยวกับโซนนี้4 ปี
ครับ
ครับได้ ไร่เท่าไหร่
รายได้นี้ เฉลี่ยไม่ได้เลยครับ
ในช่วงที่ใช้ยาท้องตลาด
นั่นแหละครับอยู่ประมาณ ไม่คุ้มอะครับไม่คุ้มเลยแหละ
ไม่คุ้มกับการลงทุน
ครับไม่คุ้มกับการลงทุนคือมันเอาไม่อยู่ครับ ราคาถูกก็จริงครับ แต่รู้สึกว่า มันใช้ปริมาณที่เยอะด้วย ตามท้องตลาด
ใช้ประมาณที่เยอะแล้วก็เอาโรคเอาแมลงไม่อยู่
ครับ
ที่เนี่ย เห็นว่าปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว รู้จักกับ
แชร์ให้
ใช้ของ
ท่านเพื่อนๆ
ยูนิไลท์นะครับ ปีที่แล้วน่าจะ200,000บวกนะครับ
200,000 บวก
ครับประมาณ400ต้นเนี่ย
400 ต้นนั้นก็200,000 บวก400 ต้นเนี่ย ค่าลงทุน เรื่องปุ๋ยเรื่องยา
ปุ๋ยยานะครับปุ๋ยยาก็อยู่ประมาณ30,000ครับ ต่อปีครับ
30,000 ต่อปีมีปัญหาเรื่องโรคแมลงไหม
ครับ โรคแมลง มันก็มีบ้างครับแต่เอาอยู่นะ ใช้ของยูนิไลท์อ่ะ
ของเราเป็นพุทรากางมุ้งไหม
อ๋อไม่ได้กางครับเป็นแบบ
เป็นโอเพนเป็นเปิด
ครับเปิดแบบ
ค่ะ
โล่งเลยครับ
ค่ะ
ธรรมชาติ
ค่ะโอเคค่ะน้องมูเลียงในก่อนหน้าที่เราจะตัดแต่งทำสาวต่อเนี่ยเรามีการวางแผนในการฉีดมีการฉีดล้างแปลงไหม
ผมฉีดไป2 รอบเนาะ ครับ
แนะนำให้เพื่อนๆสมาชิกที่แบบทั้งกางมุ้งกับไม่กางมุ้งการฉีดล้างแปลงเนี่ยมันมีผลดียังไง
กางมุ้งแล้วก็ไม่กางนะต้องฉีดครับ เพราะว่า ตัดเวลาตัดแล้วเรา มันจะมีเมทาเล็กซิลนะครับ
ค่ะ
ก็ทาตามแผล อย่างนี้
ครั้งก็คือเริ่มแรกเนี่ย
ครับเริ่มแรก
เราก็คือตัดทำสาว เดี๋ยวนะขอถามอีกรอบหนึ่งตัดทำสาวช่วงไหนนะ
14 กุมภาครับ
14 กุมภาโอเคได้เธอตัดเสร็จแล้วก็มีการทา
ครับ ครับเมทาเล็กซิล
ค่ะ
ครับ แล้วก็
เพื่อ
เอาเพื่อกันแบบ กันคายน้ำก็ได้เชื้อราก็ได้อย่างนี้ครับ พวกเพลี้ยอะไรมันจะมาดูดกินเวลาเราตัดแล้วมันจะมี น้ำ
อือฮึ ค่ะ
ออกมา
ค่ะแล้วในส่วนที่แบบชุดล้างแปลงของเราเนี่ยเราฉีดยังไง
ครับ ชุดล้างแปลงนี้ก็ฉีดรอบโคนต้นไปเลยครับ
ค่ะ
ก็ประมาณ2 รอบ
ประมาณ2 รอบ
ครับที่ผ่านมา
อันนี้ก็ฉีดที่ฉีดล้างแปลงก็คือเพื่อที่พวกเชื้อราด้วย
ครับ
พวกหนอนแมลงวันทองที่เขาฝังอยู่ในกับดักเป็นดักแด้อยู่ในดินใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
จะช่วยได้เยอะในส่วนที่แบบฤดูกาลหน้าเขาจะได้ คืออย่างน้อยก็
อ่า ประหยัดไปได้เยอะ
ประหยัดได้อีกเยอะ
ครับ
อาจคือบางคนบอกว่า คือเขาเรียกอะไรนะลดจำนวนประชากร
ครับ
ของพวก หนอนพวกแมลงได้เยอะ
ครับ
ตามที่ทุกสวนเขาใช้กันนะ
ครับ
ค่ะอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆทำไมเราต้องมีการล้างแปลง ค่ะลดจำนวนประชากรพวกเชื้อราหรือว่าพวกโรคแมลงลงเยอะมาก
ครับ มันมี ไข่แมลงวันทองอย่างเงี้ยครับไข่เพี้ยไข่หนอน
อืม ค่ะ มีอะไรมั่งเอ่ยในชุดล้างแปลงของเรามีอะไรมั่งคะ
ชุด
ที่เราใช้อยู่ตอนเนี้ย
ที่ผมใช้ที่เหลือจาก ปีที่แล้วนะครับฟิปเปอร์ก็ได้ครับ ฟิปเปอร์ แล้วก็ไอมิด้า บวกไปด้วย
อือหือ
คัฟเวอร์กรีน แล้วก็เสริมด้วยบิทโทอย่างเงี้ยครับ
อือหือ ตัวคุมไข่หนอน
คุมไข่หนอนก็วอเดอร์ครับ
อ่า อันนี้สำคัญมากๆเลย
วอเดอร์ก็ต้องบวกไปด้วยทุกครั้งครับ
ค่ะ โอเคอ่ะ
ถามหน่อยว่าทำไมถึง
ถึงมา
มาปลูกพุทรา
ก่อนหน้านั้นทำอะไรใช่โอเคได้ค่ะ ก็ ก่อนหน้าที่คุณบุญเลียงจะมาปลูกพุทราเนี่ยก่อนหน้านั้นทำอะไรทำอาชีพอะไร
ทำไร่ทำนานะครับ
ทำไร่ทำนาทำอ้อยทำมันไหม
ครับ ครับปลูกอ้อยมันข้าว
อ่า
ประมาณนี้ครับ
ค่ะแล้วจุดหักเห เปลี่ยนความคิด นึกยังไงมาทำพุทราจากเริ่มแรก2 ไร่มาขยายเป็น4 ไร่
คือผมอาจจะมีความรู้ด้านการขยายพันธุ์ด้วยแหละ เป็นข้อดี
อืม
ครับ
การขยายพันธุ์ด้วย
ครับ
หนึ่งเป็นการขยายพันธุ์ด้วยสอง ถ้าเทียบแล้วการทำพุทราเนี่ยต่างจากการทำอ้อยทำมันทำนายังไง
อืม ถือว่าแตกต่างเยอะครับถ้าเปรียบเทียบรายได้นะครับ
โอเคหนึ่ง
เอาง่ายๆครับ คือ ปลูกอ้อยปลูกมันนี่มันต้องปลูกทุกปีครับ
ลงทุนทุกปีปลูกทุกปีใช้แรงงานคนใช้ทุกอย่างทุกปี
อ่า ครับ ครับ แต่พุทรานี้คือปลูกครั้งเดียวจบเลย เราเก็บขายได้ตลอด
อืม อืม
เอาตีไปสัก30 ปีอัพขึ้นเลยครับ
อืมยืดระยะในการเก็บเกี่ยวด้วยแล้วก็อายุเขาก็ได้
ครับ ครับ
ประมาณ30ปี30ปี35ที่ระยองที่พี่ไปเกือบ100 ปี
ครับ
ที่กรอกยาย
อื ม
กรอกยายอะไรที่ระยองอ่ะกรอกยายชานั่นแหละ
ครับ พอดี ก็เห็น
อืม นั่นแหละนั่นแหละที่ตรงนั้นของเราที่เนี่ยชั่วลูกชั่วหลาย
พี่ลงเยอะ ครับ
ชั่วลูกชั่วหลาน ค่ะโอเคค่ะเดินเดินมาเดินมาค่ะ
ครับ
เออเนาะ อันนี้ หิมะ13ใช่ไหม
อันนี้เป็นน้ำอ้อย12ครับ
น้ำอ้อย12โอ้
เอาเทคนิคอีกอย่างหนึ่งครับ
อ่า
ต้นนี้ครับ ต้นนี้จะ ผมจะฝากแดงอินเดียไว้ด้วยเนี่ยครับ
อืม
เนี่ย
ฝากแดงอินเดียไว้เพื่ออะไรคะ
เพื่อผสมเกสรครับ
เหมือนกันเลย
ครับ
ช่วยผสมเกสรแล้วในการปลูกของเราเนี่ยเราจะเว้นช่วงกี่ต้นใส่แดงอินเดีย ต่อต้น
ประมาณ เอาเป็น3ต้นครับ อันนี้อย่างเราเสียบไว้ต้นหนึ่งปุ๊บ
ค่ะ
รับไป1 2 3ต้นที่4แล้วก็เสียบไว้อีก ครับ
อันนี้แล้วแต่เทคนิคของแต่ละสวนบางส่วนก็ว่า7ต้นบางส่วนก็10ต้น
ครับ
ในการแบบ ที่ช่วยผสมเกสรเนาะอันนี้ก็แล้วแต่อันนี้อะไร
ครับ
ทำไมดกอย่างนี้
อันนี้คือ
ได้ชิมหรือยังจะให้ชิมหรือยัง
เอาเลยว่าใหญ่ <laughs> แต่ว่าผมว่า
<laughs> ไม่ได้ยังไม่ได้
คือครับ
พี่รู้ว่ามันยังไม่ได้อันนี้คือสามรสแสงทอง
ครับ
อันนี้เราเห็นเลยใช่ไหมเพื่อนทำไม
เพราะว่า
ออกแล้วอ่ะ
มันอยู่ที่เราแบบ จะมีตัวผสมเกสรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็อยู่ที่การตัดต้นด้วย
ครับ
อืม
ถ้าเราตัดต้นตอนกุมภาเนี่ย มันจะออกในช่วงนี้
ครับมันจะ
อืม
แต่ถ้าเราตัดต้นหลังกุมภาไปตัดต้นพฤษภามันจะไปออกในช่วงพฤษภาในฤดู
ครับ
อืม
มันจะเป็นอยู่ที่เราตัดต้นด้วย
คือจะตัดยังไง3
ตัด
เดือนมันจะต้องออกดอก
ครับ
อืมอืมอันนี้ก็ตัดไว14 กุมภาถือว่าตัดไวมากใช่ปะ14กุมภาเนี่ยตัดทั้งสวน
แต่ถ้าเราปล่อยเนี่ย มันอาจจะ มีร่วงเยอะ
อืม
ครับ ถ้าเราไม่บำรุงเอานะครับรุ่นแรกเนี่ยจะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงแรกถ้าไม่ดูแลตายหมด
ร่วง ครับ
แล้วเราต้องมี ทำค้างไหมต้องดึงมาผูกไหมหรือว่าเราปล่อยไว้อย่างนี้
ปล่อยไว้อย่างนี้เดี๋ยวโตอีกติดลูกเยอะแล้วก็จะมีเชือกดึง จากต้นนู้นมาใส่ต้นนี้อย่างนี้ครับคือมันจะประหยัดไม้ไผ่
อ๋อ ใช่ไหมอ้าว
เราก็ใช้ลวดเอาเนี่ย
เราทำยังไงนะเดี๋ยวพี่จะไปบิ๊กที่สวนพี่มั่งเหมือนกันทำยังไงนะดึงจากต้นนี้
ครับ ดึงใส่
เอา
ดึงยอด
ใส่
ต้นนู้น
หากัน
ต้นนั้นให้มันหย่อนมันดึงมันถ่วงกัน
ครับ ครับมันจะถ่วงกัน
ประหยัดการใช้ไม้ไผ่
ครับ
อ้าวเดี๋ยวพี่จะไปใช้ที่สวนพี่
เป็นอีกหนึ่งวิธีครับ
วิธีอันนี้วิถีชาวบ้าน
ครับ
คือไม่ต้อง
ถ้าสังเกตดูนะต้นไหนที่มีผมฝากแดงอินเดียไว้เนี่ย
เซฟค่าต้นทุน
รู้สึกว่ามันจะ
ดก
ครับจะดกเป็นพิเศษ
อันนี้แดงอินเดีย
อันนี้แดงอินเดียฝากสามรสแสงทองอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ตัวนี้สามรถแสงทอง
อันนี้เป็นสองต้น
ครับ ครับ
อันนี้สามแสงทองอันนี้แดงอินเดียเหรอคะ
ครับ
ฝั่งขวาแดงอินเดียของขวามือของเราเนี่ย
ตัวนี้สามแสงทองตัวนั้นแดงอินเดีย
ครับ
นี่ไงแดงเรื่อยๆมาค่ะกล้องซูมมานี่ไงคะเนี่ยเห็นไหมเขา
ว่าแต่เบื้องต้นพุ่นก็ได้เอ้ยมันจะค่อย
นะ
ยังไม่หนาวเลยมันแดงมาแล้วนะ
ง่ายแล้ว
โอ้เขาบรรยากาศเขาได้ค่ะเขาได้บรรยากาศไม่จำเป็นต้องหนาวอากาศดีอุณหภูมิได้เขาก็โอเคแล้วไหนมาดามาค่ะมาค่ะ
ครับ ครับ ต้นนั้นจะเห็นชัดเจนครับ
มาเลยโอ้มาอุ้ยเรามีร่องน้ำด้วยเราต้องข้ามกระโดดข้ามนะคะเพื่อนๆมา
ไม่เป็นไรผมใส่บูทครับ
<laughs> เฮ้ยเอ้ยหนึ่งสองไปได้ฟุบนี่นะคะเราต้องขาลุย มือกล้องขาตามมาค่ะว้าว มือกล้องมาได้ไหมนะมือกล้องนั่นนะ อันนี้ก็คือตัดพร้อมกัน 14 กุมภาเหมือนกัน
ครับ
นี่ค่ะ นี่แดงอินเดีย
แต่แดงอินเดียนี่ผมรู้สึกว่ามันจะติดตลอดเลยนะครับ
ดกดกมากแล้วก็
ครับ
ให้ผลผลิตยาวนาน
ครับ
อันนี้ก็แดงอินเดียกับสามรสใช่ไหม
ครับ แต่ว่าตัวนี้จะพ่วง
พ่วงด้วยอะไรอีกน้ำอ้อยอีก
น้ำอ้อยด้วย ครับ
แฟนตาซีเลยโอ้โห
ครับเอาแบบแฟนตาซีเอา
กลุ่มนี้เขามีทั้ง3สายพันธุ์แน่
<laughs> เอา
ทั้งน้ำอ้อยทั้งแดงอินเดียแล้วก็สามรส
บางทีลูกค้าเข้าก็มีอะไรแปลกๆแบบนำเสนอเข้าไปอย่างนี้ครับ <laughs>
แสงทอง อืมอืม
เป็นแบบหลากหลาย
ใช่ที่เนี้ย เรามาพูดเรื่องปัญหาเรื่องปัญหาที่ส่วนของเราว่าหนึ่งโรคแมลงมีแน่นอน
ครับ ครับ
การสะสมอาหารทำไงเราสะสมอาหารได้ อ่ะให้ น้องพูดเรื่องแบบชุดบำรุงแล้วก็เรื่องแมลงกับโรคมั่งว่าใช้อะไรตัวไหน
ครับ
ในการที่จะแบบตั้ง4 ไร่ทำไมเราเอาอยู่เอาโรคกับแมลงอยู่
ครับ
อันนี้เมื่อก่อนหน้านั้นเราพูดเรื่องการล้างแปลงแล้วใช่ไหม
ครับ
อันนี้ชุดบำรุงแล้วก็ โรคกับแมลงช่วงนี้
ชุด
ช่วงหน้าฝนอ่ะช่วงหน้าฝน
ช่วงหน้าฝนนี่ก็ เอาชุดบำรุงก่อนไหมครับ
ได้ค่ะ
ชุดบำรุงนี่ก็ เริ่มแรกเลยก็คือ ถ้าติดดอกแล้วก็ต้องเปิดตาดอกครับ
อืม
เขาถึงจะจับลูกนะรุ่นแรกครับผมพูดถึงรุ่นแรก
อืมตอนนี้สวนเราเริ่ม เปิดตาดอกยัง
ตัวนี้เปิดไปฉีดไป3รอบแล้วครับ
ค่ะ
3รอบแล้วก็อย่างที่เห็นแหละครับก็
ค่ะเริ่มเขาเริ่มแทง
อ่า
ไม่แทงทะลุ <laughs> แทงยอด
ครับ
แทงยอดออกมานะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆตะมุตะมิกำลังตะมุตะมินะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็ยังจะเบ่งนะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ยังจะเบ่งดอกออกมาใช่ใช่ค่ะ
มันจะมีดอกมาอีกครับมันจะเรื่อยออกเรื่อยๆครับคือ
อืม
คือจะไม่หมดทีเดียวเลย
อืม
ครับ
เสน่ห์ของพุทรา
ครับ
เขาจะเป็นอย่างเงี้ย มียอด มีดอก
ครับ
มียอดมีดอกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆฤดูกาลของเราเราก็เก็บได้เรื่อยๆใช่ไหม
ครับ ครับ
ไม่ได้หยุดจึ๊กปึ๊กนะ
คือมันได้หลายรอบด้วย
อืม ค่ะ
ข้อดีครับ
อืม
ก็เปิดตาดอกนี้ก็จะมี เอาเป็นที่ผมใช้ก็นีโอไฮแคล
ค่ะ
ยูนิแพนแดง
อืม ค่ะเด็ก
แต่ว่าคัฟเวอร์กรีนนี้ต้องบวกทุกครั้งแหละครับ
ครับเมื่อกี้นึกบอกทุกครั้ง
อย่าไปใช้ซันไลต์นะครับ <laughs> มัน <laughs> เอาไว้ล้างจานครับ
<laughs> อย่าใช้ผิดประเภทว่างั้นเถอะ
ครับอย่า
ค่ะแล้วแมลงวันทองปัญหาที่เราไม่ได้กางมุ้งเนี่ยแมลงวันทองมาแน่นอน
ครับ
ใช้อะไรคะในการ ป้องกันและกำจัดแมลงวันทอง
เอาตัวหลักๆเลยนะครับพระเอกเลย ก็มีไตฟอร์ดวอเดอร์ คัฟเวอร์กรีน
อืม อืม
สามตัวนี้ก็เอาคือป้องกันได้ครับ
อือหือเราจะป้องกันช่วงไหนคะ
อ่า ที่สวนผมจะเริ่มป้องกันนี่ก็เดือน มันตั้งแต่ มิถุนาเป็นต้นมารู้สึกว่าถ้าจับลูกแล้วนี่ก็เริ่มแล้วครับ
อืม
ถ้าจับลูกเท่าหัวไม้ขีดอย่างเงี้ย
ค่ะต้องเริ่มฉีดป้องกันแล้ว
ครับ
ค่ะที่เนี่ยของสินค้าของยูนิไลฟ์ของเราเนี่ย มันจะเป็นมีช่วงเก็บเกี่ยว
ครับ
ช่วงหลังจากที่ช่วงเก็บเกี่ยวเนี่ยเป็นช่วงที่แบบเราต้อง save เรื่องความปลอดภัยหน่อย
ความปลอดภัย
มีตัวไหนที่แนะนำเพื่อนๆสมาชิกได้บ้าง
ยา24 ชั่วโมงเนี่ยคุมได้
ใช่
ก็จะเป็นไฮเนล20ครับ
อ่า ตัวไฮเนล
แล้วก็ถ้าเพียก็เทนสตาร์
หรือว่า อือฮึ อืม
แล้วก็วอเดอร์
อือฮึ
แค่นี้
อือฮึ
ครับอยู่ประมาณนี้
ค่ะ
ก็ไม่เปลืองเนาะผมว่า
ใช้แบบ ใช้นิดเดียวใช้ประหยัดมาก
ครับ
ค่ะ
คือเราจะเน้นแบบป้องกันไว้เลยอย่างเงี้ยครับไม่รอให้ปัญหามันเกิด
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดแล้วก็แก้ไขลำบาก
อ่าค่ะ
เปลืองตังเราด้วยแหละ
ใช่ใช่ ที่เนี่ย ในส่วนรายได้เราพูดไปแล้วใช่ไหมเออตรงเนี้ย ก็ เชิญชวน ฝาก ให้เพื่อนๆตอนนี้ทุกคนกำลังตามสวนน้องเขามากเลยช่วงเนี้ย หนึ่งเกิดจากที่น้องเขาแบบเปิดใจ
<laughs> ครับ
ในการใช้ผลิตภัณฑ์ของยูนิไลฟ์ของเรา ค่ะเนื้อน้องเขาก็ต้องแบบมีการชำนาญมีการแบบ ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองด้วย แล้วก็ mix มาใช้กับสวนตัวเองแล้วใช้แล้วใช้ดีแล้วบอกต่อ
ครับ
ค่ะเห็นว่าตอนนี้มีสมาชิกหลายคน ติดต่อให้น้องเขาเนี่ย ซื้อสั่งผลิตภัณฑ์เผื่อด้วย
ครับ
ค่ะน้องน้องเขาก็มีการติดตามเนี่ยใช้ดีก็ว่าใช้ดีแล้วบอกต่อ
ครับ
ตรงนี้ค่ะ
ก็แบบ ก็บอกต่อไปเลยไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมเนาะ
นะใช่
ครับ
เอาฝากสวนหน่อยฝากสวนเราหน่อย
ฝากสวนหน่อย
อ่า
ถ้าอยากถ้าเขาอยากมาตรงไหน
อ๋อถ้าอยากจะมานะครับถนนมิตรภาพเส้นโคราชขอนแก่นนะครับ
เบอร์โทรฝาก
สี่แยกหนองแวงครับเข้ามาเลย เป็น หมู่บ้านฝาผนังครับ ก็เจอกันเลยครับ
เบอร์โทรฝากเบอร์โทรด้วยค่ะ
ครับเบอร์โทรก็0617515574ครับ
เจ้าของสวนชื่ออะไรคะ
อ่า ทิดเลืองนี่ก็เขาจะรู้จักทั้งหมู่บ้านนะครับ
ทิดเลืองโอ้ทิดเลืองทิดเลืองก็สวยนะเนี่ย
ครับ เลียง <laughs> ภาษาอังกฤษก็ State Mister State
Mister State
<laughs> ครับ
อ่ะ เอาสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวถามเรื่องรายรับอีกครั้งหนึ่งเรายังคาใจเราอยู่ค่ะปีที่แล้วอ่ะพูดใหม่ได้เท่าไหร่
เอา ตรงๆเลยก็200,000ได้ครับ
ตรงๆใน200,000ได้หัก
เรากันบวก
ครับ
200,000บวก
บวก
หักค่าปุ๋ยค่ายาทุกอย่างแล้ว30,000อย่างน้อยดักก็คือได้150,000 160,000
ครับก็ได้ครับ150,000 160,000แต่ละรอบปี
แต่รอบปี
ครับ
ได้อยู่แล้ว
ครับ
ค่ะโอเคค่ะ ก่อนหน้านี้ ก่อนที่เราที่จะจบรายการนี้ก็ ทางทีมงานเกษตรมือทองก็ขอขอบคุณ น้องบุญเลียงนะคะที่ได้มาเปิดโอกาสได้แบ่งเวลาให้ทีมเกษตรมือทองเราได้เข้ามาเยี่ยมชมสวน
ครับ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณเช่นกันครับ
ขอบคุณเช่นกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าแบบเรามาตามค่ะ
ครับ
รอบหน้าก่อนจบรายการนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมเกษตรมือทองด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ